วันนี้เจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งผลไม้กันนะป๊าป๊าบอกว่าอยากรู้ว่าแตงโมที่นี่เขาขายยังไง แล้วอร่อยเหมือนบ้านเราไหม และนี่คือร้านขายผลไม้ มาดาม Hi มาดาม this one how much? อ๋อสองลูก1เหรียญนะ มาดาม how about the watermelon? Oh, okay, it's sweet. Are you sure? เลือกอันไหนอะเลือกไม่เป็นวะเพียเลือกเป็นไหมอะ <laughs> ดีดนี่คือเลือกเป็นหรือเปล่าเขาเลือกวิธีการเลือกแตงโมเลือกยังไงคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกหน่อยโอเค I want one อะเพีย you help me pick one. Madam, make it 10 cedi for me and then I buy the rest, okay? How about this one? This one is more beautiful. มันเป็นรอยอะ Is it okay?
It's okay. It's okay.
Are you sure? This one is more beautiful, right?
Yeah.
Okay, I want this one. Oh my God. Up here, I don't know this one. What is this? We don't have it in Thailand. เขาเรียกว่า sweet apple. Can we eat it now? Madam, this one how much? อันนี้ 25 เหรียญ Madam, pick the best one for me. This is the best one up here. Are you sure?
This one is good.
Madam, this one how much? Oh my God, ทำไมยิ่งซื้อยิ่งแพงวะ โอเค มาดาม one watermelon and then sweet apple and orange. โอเค คุณผู้ชม วันนี้เจฟฟี่จะมารีวิวแบบกลางถนน รีวิวแบบที่ร้านเขาเลยว่า ผลไม้ นี้มันกินยังไงอ่ะ เขาบอกว่าล้างแล้วก็กินได้เลย How to eat it? Up here, like that. I use my hand like this. เฮ้ย นี่มันคือน้อยหนา น้อยหนากานะ Up here, this is น้อยหนา
This Noina.
น้อยหนา We have it in Thailand, Madam. In my country we have it. Yes, but yours is big. In my country like this. เราจะมารีวิวน้อยหนาเพิ่งรู้ว่าน้อยหนาหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วยัง โอเค โอ้ like that. Madam, eat together. One, two, three. กินยังไงวะ
What about this man?
อ้า Oh my God เปรี้ยวจี๊ดเลยคุณผู้ชม น้อยหนาบ้านเรา เนื้อมันจะนิ่มๆ เละๆ แต่ทำไมน้อยหนากาหน้ามันถึงโหดร้ายกับเราได้เยี่ยงนี้ ดูนะ อือหือ <laughs> This is normal or what?
It's normal. Some taste sweeter than this one.
มันเปรี้ยวแล้วมันมีความฝาดฝาดนิดนึงนะคุณผู้ชม <coughs> I don't like it.
It's
<coughs> In my country
so sweet.
we like extremely sweet. กดไลค์กดแชร์ให้เจฟฟี่ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวกินแบบนี้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเห็น ใครจะไปรู้หน้าตาอย่างนี้ มันคือน้อยหน่า อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม แล้วเจอกันครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปจ่ายตังค์ก่อนนะ <laughs>